สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนในสวนของพี่พรนะคะ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกนะคะทุกคน ค่ะบอนพี่พรสวยมาก ฝนไม่ตก แดดกำลังแจ่มๆนะคะ นี่คือประตูเข้าด้านข้างนะทุกคนค่ะ มาตรงนี้จะเป็นมุมห้าแยก สี่แยกสี่แยกค่ะไม่ใช่ห้าแยกนะคะ เพชรพันล้านพี่พรก็กำลังสวยนะคะ น้องชายชน พี่พรก็ผสมติดบางต้นแล้วนะทุกคน เนี่ยชายชนน้องติดแล้ว เนี่ยติดแล้วนะคะ ฝักนั้น หนุมานเชิญธง นะคะ ฝักนี้ก็ติดแล้วทุกคน เนี่ย ฝักใหญ่มาก บอนกาบเทพนาคานะคะ ฝักที่สองกำลังลุ้นจะติดหรือเปล่า นะคะ เพื่อนๆมาดูหนุมานพี่พรกอนี้ชื่ออะไรคะ สวยมาก พญาราชพฤกษ์ เสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน วิ่งผ่าน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ ดูความสวยบอนพี่พรไปก่อน เพชรพันล้านพี่พรก่อนนี้กำลังสวยทุกคน กำลัง คือเขายุบใบค่ะเขายุบใบลงหัวช่วงนี้กำลังเกิดขึ้นมาใหม่นะคะเขายังกัดสีไม่เต็มที่นะทุกคนเนี่ยถ้ากัดสีเต็มที่คือกอนี้ สวยมากเพชรพันล้านบ้านพี่พรค่ะ เนี่ยทุกคนกอนี้นะ พี่พรได้มาในนามหนุมาน หนุมานหักด่านไหมคะที่ออกขาวๆตอนที่เขาไลฟ์ไม่เป็นแบบนี้นะทุกคนหรือยังไง พอเอามาแล้วคงไม่ใช่พี่พรก็ถามเพื่อนๆ ค่ะแต่ก็เก็บไว้เนาะค่ะเขาว่าไม่ใช่ได้มาในนามหนุมานหักด่านนะทุกคน มีที่เดียวแหละที่เขาใส่ใบส้มทะเลนะคะ แต่มันไม่ใช่มันเป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้ พระนคร อยู่แซมกับ นางไหมและ พระยาเกษตรสงครามนะคะ ใบใหญ่ๆคือพระยาเกษตรสงคราม ใบใหญ่ๆนะทุกคน เนี่ยใบใหญ่มาก ต้นอะไรนะทุกคนข้างหลัง พี่พรเอามา ช่วยความร่มเย็นนะคะค่ะเนี่ย พวกไม้พวกนี้คือเอามาช่วยความร่มเย็น มาดูมุมนี้ของพี่พรหน่อย รดน้ำเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะทุกคน เม็ดน้ำยังติดอยู่ใบ น้องกอนี้ลูกไม้นะทุกคนพี่พรฝึกเขาอยู่นอกตู้ กำลังขึ้นโหลด จำทับ จุฬาลักษณ์นะคะ เพื่อนๆจุฬาภรณ์พี่พรยังหาไม่เจอเลย <laughs> เขายุบใบลงหัวหายังไม่เจอเลยทุกคน เมื่อวานพี่พรเพิ่งเจอนายทองเหม็นของพี่พรเพิ่งเกิดขึ้นมา จุฬาลักษณ์ยังไม่เจอเจอจุฬาลักษณ์เจอแล้วค่ะต้นนี้คือจุฬาลักษณ์แต่จุฬาภรณ์หายังไม่เจอคือยังไม่ขึ้นนะคะทุกคน ค่ะ บอนพี่พรยุบ ก่อนนี้จอมทัพค่ะกำลังสวย นะคะ ลูกไม้นะทุกคนนี่ลูกไม้พี่พรสวยดี ฝึกให้เขาอยู่นอกตู้นะคะ มีลูกไม้ต้นหนึ่งเป็นไม้กาบนะคะทุกคน กาบสวยมาก ชั้นนี้พี่พรสแตนบายไว้แบ่งปันนะคะ นี่เงากวนอูนะทุกคน เงากวนอูกอหนึ่งสามต้นฟอร์มกอเลยนะคะเนี่ย ฟอร์มเนี่ยกอหนึ่งสามต้น350นะคะปีกินนารีก็ฟอร์มเดียวกันนะทุกคน เนี่ยปีกินนารีก็ฟอร์มนี้ค่ะ สามต้น350นะคะ น้องกำลังเป็นสาว อันนี้ไก่ อมรินทร์ค่ะ สุโขทัย มัคควานรังสรรค์ก็มี ชั้นนี้คือ standby ไว้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะทุกคน มีหลายสายพันธุ์ นี่คือเพาะหัวนะคะ เพาะหัวพี่พรก็จะแบ่งปันตามขนาดเนาะ ตามขนาดของหัวนะคะ มีหนุมานขัดสมาธินะคะ หนุมานขัดสมาธิ เนี่ยผู้เฒ่าเฝ้าเรือนกับหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ทุกคน กับพระนครนะคะนู่นพระนคร พี่พรก็แบ่งปันตามขนาดของหัว เมื่อวานนี้ก็ขึ้นนะทุกคนเนี่ย นู่นโซนบอนหูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองของลูกชายนะคะ ที่ตู้ตู้นั่นคือเก็บบอนเทพนะทุกคน พี่พรกำลังทำจำนวนบอนเทพกำลังขยายพันธุ์กำลังเก็บต้นแม่นะคะค่ะเนี่ยบอนหัวช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองลูกชาย แบ่งปันทุกวันค่ะทุกคน แบ่งปันทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆทักเข้ามาเรื่อยเนี่ยตัวนี้ถ้ามีจำนวนนะทุกคนเนี่ยมอนสเตอร่าไทคอนปีที่แล้วเขาซื้อมาเล็กๆค่ะ เลี้ยงจะปีหนึ่งแล้วนะทุกคนเนี่ยสวยมากมอนสเตอร่าไทคอนด่างสวย ดูบอนสีดีกว่า ดูกล้วยแดงทุกคน กล้วยแดงอินโดได้หน่อละได้หน่อเขาก็โตเร็วอยู่นะคะเศรษฐีวินสันด่าง ดูนารายแปลงพี่พรกำลัง <laughs> บอนติดคานบอนติดดอย ปีที่แล้วนี่ซื้อมาแพงมาก12,000นะทุกคน เนี่ย เอาไว้นี่แหละนะคะม่านนางพิมพ์ นู่นมากันทักกะแต่ละแม่กุสุมา นู่นสุรเสนนะคะ นู่นอยู่กอตั้งอยู่นู่นนางไหมสอพิญญานะคะ ดูตระกูลไก่พี่พร อันนี้ไก่อมรินทร์อันนี้ไก่สุดสงวน นู่นไก่เดชานะคะ ต่ำลงมาก็คือ ไก่สุดสงวนเนาะในลูกไม้พี่พรเปิดมากกำลังออกดอกนะคะ เมื่อคืนชายชนพี่พรก็ออกอยู่มุมนู้น มัวแต่ทำอย่างอื่นไม่ได้ผสมเกสรเลยทุกคนค่ะเดี๋ยวก็บานแล้วเนี่ย พี่พรก็พยายามแยกออกห่างๆหน่อยทุกคนให้เขาโดนแดดด้วยเผื่อไรแดงมาเราหาไม่เจอ นะคะ ก็แยกออก ถ้าต้นไหนกอหนาบ้ากอหนามากพี่พรก็แยกออก หัวใจทศกัณฐ์ก็ใหญ่มากพี่พรยังไม่ได้ทำจำนวนนะทุกคนเพื่อนๆบางคนก็ทักพี่พรมา ดาวเพียงดิน หงหยก ฮองเฮาก็ขึ้นหลอดเลยนะทุกคน ขึ้นหลอดขึ้นหลอดออกดอกค่ะ เนี่ยนารายณ์เรืองภพเวลาเขากัดสีเต็มๆจะแบบนี้นะทุกคน โอ้ก่อนนี้ก็ติดแล้วนาคราชพี่พรฝักใหญ่มาก นะคะ โอ้ฝักแสดงว่าฝีมือแจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ ปีกินนารีพี่พรตัดใบออกเหลือนิดหน่อย <laughs> รอยตัดยังมีอยู่ ให้เขาโดนแดดบ้างเพื่อนค่ะให้เขาโดนแดดบ้างให้เขางอกขึ้นใหม่ เมื่อกี้เนี่ยกลัวลายแดงฝนมันตกชุกๆเนาะ พี่พรก็เลยเอาออกสักหน่อยให้เขาขึ้นใหม่ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะสวยมากนี่สอพิญญาทุกคน สวยตลอด ปีสวยทนนะทนอะไรนะทนร้อนทนหนาว ทนแรงนะคะ ก้อนนี้หงเหิน พี่พรเอารวมกับ เพชรพันล้าน นาคราชนะคะทุกคน ก้อนนี้สวยมาก ตอนนี้ก็ปีกกินรี สุโขทัย โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะพี่พรพาชมสวนบอนสีของพี่พร เวลาประมาณ 2-3 โมงเช้าของวันนี้แหละค่ะเนี่ย สวยมาก อัปเดตให้ดูนะคะค่ะมีแค่นี้ก็สุขใจแล้วนะคน ค่ะมีแค่นี้ก็สุขใจแล้วเราก็เลี้ยงตามกำลังของเรานะคะค่ะ เราก็เลี้ยงตามกำลังของเรา ถ้าทำเกินไปเราดูแลไม่ไหวก็ไม่สวยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ